คุณสามารถที่จะเอาสายแร่มาจากใต้ดินแล้วบอกเนี่ยสกัดออกมาเลยเงินสกัดมาเลยตะกั่วสกัดมาเลยทองแดงอ่ะทำให้สะอาดได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ เนี่ย ก็เหมือนพระสำริดเนี่ย คุณเห็นไหม โอ้สำริดเป็นการเอาโลหะแปดอย่างเก้าอย่างสิบอย่างยี่สิบอย่างผสมกันไอ้คนพูดบอกว่าเลยติ๊งต้อง สำริดมันไม่ได้ผสม สำริดเนี่ยคือไม่มีวิธีที่จะสกัดโลหะ ในอดีตให้มันสะอาดได้ เขาก็เลยขมุกขมัวอยู่แบบนี้ สมัยก่อนผมก็เชื่อนะมีคนบอกว่าสำริดทำไม่ได้แล้วเพราะไม่มีเจ้าน้ำเงินปัจจุบันเจ้าน้ำเงินยังมีขายอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไม่ได้เกี่ยว นะครับยุคสำริดก็คือยุคที่ไม่สามารถจะถลุงโลหะนะแยกโลหะต่างๆออกจากกันให้สะอาดได้มันก็เลยเป็นแบบนี้ อ่าพอในยุคนึง นะครับที่สกัดโลหะให้สะอาดได้ก็มีทองเหลืองเกิดขึ้นมานี่ไง เห็นไหม นั่นแหละครับอ่ะ นี่คือเนื้อสำริด คุณก็ไปดูจะเหมือนพระเชียงเนื้อพระเชียงแสนเนื้อพระอู่ทองเนื้อพระกำแพงสมัยก่อนละอ่ะเอาง่ายๆว่ามันไม่สามารถทำให้สะอาดได้แล้วกันก็เลยต้องเทมาได้เนื้อผสมขมุกขมัวขนาดนี้ นั่นแหละครับอันนี้คือเรื่องจริง นะครับให้ปัจจุบันเอาโลหะต่างๆไปผสมกันได้เป็นแบบนี้ใครผสมได้นะเอาไปล้านหนึ่งผสมไม่ได้หรอก อ่ะคราวนี้เนื้อโลหะที่แตกต่างกันของพระเนื้อชินในสมัยก่อน ผมบอกอย่างนี้เลย อันไหนที่ เขาเรียกว่าเท คือโลหะในเบ้าหนึ่งอ่ะ มันไม่เท่ากัน มันเหมือนเวลาคุณต้มน้ำแกงอ่ะฟองกะทิจะลอยอยู่ข้างบน ไอ้ตรงกลางหม้อมันก็จะเป็นเนื้อที่ผสมกันเข้าที่แล้วกันเอา อ่ะไอ้ตรงอยู่ด้านบนที่มันลอยอยู่อ่ะมันก็จะเป็นฟองกะทิเวลาคุณแกงกะทิใช่ไหมไอ้แบบเนี้ยผมเรียกว่านะครับเวลาคุณเทอะโลหะหนักมันจะลงก่อน ถูกไหมไอ้ที่เป็นฟองอ่ะมันก็จะอยู่ด้านบน เนื้อที่เป็นลักษณะเนื้อแบบเนี้ย คือเนื้อที่ผมบอกว่ามันเป็นฟองมันเป็นท้ายๆแล้ว ไอ้แรกๆที่ลงไปก็จะผสมกันสมส่วนแบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหมซึ่งจริงๆอ่ะเขามีความคล้ายคลึงกันแต่อันเนี้ยมันผสมกันเข้าที่ไงเขาก็ลงไปก่อน ไอ้แบบนี้เป็นฟองด้านบน นะโลหะเบาก็จะลอยอยู่ด้านบน ก็จะออกมาเป็นเนื้อแบบนี้ นะเซียนพระมาตั้งว่าชินเขียวอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าฤาษีนั้นได้บอกไว้หรือนักโบราณคดีได้บอกไว้ไหมนะ แล้วก็มาตั้งกันว่าอะไรจะแพงอะไรจะถูก ตั้งกันเองเลย ว่าอะไรจะต้องแพงอะไรจะต้องถูก อ่าแต่สำหรับผมผมบอกสร้างพร้อมกันพุทธคุณเท่ากัน แล้วแล้วแต่ผมคือผมมีหน้าที่อธิบายพูดความจริง นะครับส่วนคุณจะไปอะไรแพงอะไรถูกมันแล้วแต่คุณ นะครับอันนี้ไม่ว่ากันอ่า ฉะนั้นลักษณะของเนื้อแบบนี้ นะถามสำหรับผมเล่นง่ายด้วยนะอันนี้คือชิน ลักษณะแบบนี้จะมีปานดำ เนี่ยปานดำแล้วก็จะมีเม็ดใสๆนะที่เขาเรียกว่าไข่แมงดา อ่ะเขาจะตั้งเรียกว่าชินเขียวชินอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป นะครับแบบนี้เป็นพระยอดอัฏฐารส ยอดอัฏฐารสมีขึ้นพิษโลกมีขึ้นสุโขทัยมีขึ้นภาคกลางตอนบนไม่แปลกผมเอาว่าสมัยก่อนเมืองเหล่านี้ขึ้นอยู่กับอาณาจักรสุโขทัยแล้วกัน สมัยก่อนนะนะขึ้นอยู่กับอาณาจักรสุโขทัยเขาก็สร้างนะ เขาเรียกอะไรวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอาณาจักรเขา อ่าฉะนั้นนะใครที่แยกได้ว่าอันนี้เป็นสุโขทัยเป็นพิษโลกไปนะคือ ผมไม่เชื่อ นะผมไม่เชื่อ ผมเอางี้ดีกว่าผมว่าในกุหนึ่งก็ต้องมีพระลักษณะเดียวกันแบบนี้เต็มไปหมดเพราะพิธีกรรมเดียวกัน นะแล้วเขาก็สร้างก็แบ่งไปบรรจุไว้ในเจดีย์สำคัญสำคัญของเขา นะอันนี้ก็เป็น พระเนื้อชินเขียว นะที่วงการเขาบอกว่าแพงคือนะพระยอดอัฏฐารส อ่าก็ว่ากันไปคือผมอาจจะเป็นแกะดำก็ได้ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ได้แต่ ผมเป็นคนที่กำหนด ราคาของพระ ด้วยความชอบของผม อันไหนเขาเล่นกันผมไม่ชอบผมก็ไม่ซื้อ อันไหนที่ผมชอบเขาไม่เล่นผมก็ซื้อก็เขาไม่ให้ผมฟรีผมก็ต้องจ่ายตังค์ซื้อเขาล่ะ ฉะนั้นสำหรับผมคือแบ่งตามศิลปะอย่างเงี้ยหยิบมาออโต้อู่ทอง อาณาจักรอู่ทองมีประมาณไหนบ้างภาคตะวันตกของลุ่มน้ำเจ้าพระยา กับเมืองกาญราชบุรีสุพรรณ นะ เนี่ย ก็ฝั่งตะวันตกของลุ่มน้ำเจ้าพระยาคุณก็ไล่ไปเนี่ยเมืองกาญราชบุรีนะครับสุพรรณบุรีเพชรบุรีเนี่ยอย่างเงี้ยให้รู้ว่าเป็นศิลปะของนะ อาณาจักรอู่ทองเขา นะไม่ว่าจะเป็นผงสุพรรณก็แบบเนี้ยอู่ทองคือหน้าตางุ้มๆแบบนี้อกเหมือนงวงช้าง อ่าเจ้าโอมีหนังสือพระกุไหมหรือมีพระผงสุพรรณไหม
มีครับผมสุพรรณ
คุณเปิดดูดิผงสุพรรณเนี่ยอกใหญ่ๆอ่าสมมุติอ่านี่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 เป็นพระล้อพิมพ์นะเห็นไหมอันนี้เป็นปูดีพระรูปเห็นไหมอกเหมือนงวงช้างนี่อกใหญ่ๆเนี่ยศิลปะอกเหมือนหัวช้างอ่ะไม่ใช่งวงช้างหัวช้างเห็นไหม เนี่ยลักษณะของหน้าพระหูยาวเนี่ยสมาธิแขนหักศอกเนี่ย อันนี้หยิบมาปุ๊บออโต้อู่ทอง อ่าอันนี้หยิบมานะขอม สำหรับผมแค่นี้เอง นะผมก็เช่าในราคาที่เป็นของอาณาจักรไหนต้นกลางปลายอย่างนี้ อู่ทอง คราวนี้มาแยกยุคอ่ะต่อไปการแยกยุค อ่ะต่อไปการแยกยุคอ่ะมา นี่ นะฮะ อันนี้เขาอยู่ในโซนของเนื้อ ตะกั่ว แยกออกไปอีก อ้าว คุณเข้าใจไหมครับฉะนั้น สมัยนี้เขาเรียกอะไรชินตะกั่วชินเขียวชินเงินเซียนพระเป็นคนตั้งชื่อ นักธรณีวิทยาหรือกรมศิลปากรหรือฤาษีไม่ได้ตั้งชื่อ อ่านะไปหยิบตะกั่วให้โน้ตหน่อยตะกั่วโน้ตอยู่ไหน อ่านะครับผมอยากจะบอกแบบนี้ว่านะ ไม่ใช่ว่าตอนนี้อาณาจักรสุโขทัยอยากจะซื้อเนื้อตะกั่วเอาไปหล่อพระ นะ ดินแดนไหนมีตะกั่วเอาตะกั่วมาให้เขาหน่อยจะซื้อไปหล่อพระเพราะว่าพระอันนี้มีข้อจำกัดต้องทำจากเนื้อตะกั่ว ไม่ใช่ เมืองเขามีโลหะแบบไหนเขาก็ใช้แบบนั้นทำพระ เห็นป่ะนะโซนนะตอนบนขึ้นไป นี่ มีเนื้อชินแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้กันหมดแต่ตะกั่วเนี่ย ผมต้องย้ำ ตะกั่วสายแร่ตะกั่วเนี่ยมีอยู่ใน เขตจังหวัดกาญจนบุรี
แสดงว่ามึงการทำพาตะกรวด
อ่าเห็นป่ะอุตรดิตถ์มีเหล็กน้ำพี
เลย อืม
นะเหมือนกับในนิทานปรัมปรา ขุนช้างขุนแผนน่ะขุนช้างขุนแผนทำดาบฟ้าฟื้นทำที่ไหน ทำที่เชียงใหม่ เพราะเชียงใหม่เขามีเหล็กไงเขามีโลหะ นะเหล็กน้ำพีจากอุตรดิตถ์ขึ้นไปเห็นป่ะเพราะในโซนเชียงใหม่เนี่ยนะเขามีเหล็ก คุณเคยเห็นประวัติศาสตร์การตีดาบจากฝั่งจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีป่ะล่ะ มันไม่มี เพราะฝั่งเนี้ย นะมันมีแต่นะครับตะกัว ฉะนั้นพระเนื้อตะกัวเนี่ย สำหรับผมรู้โดยออโต้เลย เป็นพระเขตจังหวัดกาญจังหวัดราชบุรี นะครับตะกัว ตะกัวมีมาเมื่อไหร่ทันหลุงก็ได้เมื่อไหร่ตะกัวมีมาผมว่าเป็นพันปีอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยตะกัวเห็นไหม เนี่ยคือวัสดุอ่ะมันอยู่ในแต่ละท้องถิ่นด้วย ตะกั่วนม search Google หรือเซียนพระบอกตะกั่วนมคือตะกั่วอ่อนที่มีลักษณะสีขาวใครพูดแบบนี้คุณช่วยพิมพ์ทีบ้า ตะกั่วนมตะกั่วอ่อนแหมขุดแร่ตะกั่วขึ้นมาตรงนี้จะมีแต่ตะกั่วอายุน้อยมันไม่ใช่ คำว่าตะกั่วนมอ่ะคือสมัยก่อนเนี่ย เขาอ่ะไม่ได้มีตาชั่ง คุณเข้าใจป่ะ ทำไมน้ำตาลปี๊บถึงประกบคู่ ทำไมขนมถ้วย จึงขายประกบคู่ นะก็เขาไม่มีกิโลชั่งเขาก็เทพิมพ์เนี่ย เบ้าอะตะกั่วเออไอก้อนเท่านี้ขายกี่ตัง
อืม
เขาเทเป็นเหมือนกับน้ำตาลปึกกันแหละเบ้าแล้วมันเหมือนนมผู้หญิงพอดี เขาก็เลยเปรียบเปยว่าเนี่ยตะกั่วนม คุณใช่ไหมตะกั่วนมคือตะกั่วที่เทมามีลักษณะคล้ายนมผู้หญิง เหมือนไหมล่ะหรือมองว่าไม่เหมือน อ่าอาจจะหัวนมใหญ่ไปนิดนึงไม่เป็นไร นะเรื่องราวของตะกั่วนมคือนะครับตะกั่ว นะสมัยโบราณที่เขาเทมาเป็นเต้าคล้ายนมผู้หญิง มีมาเป็นพันปีบางคนบอกตะกั่วแบบนี้ฤาษีท่านเอามาสร้างพระแล้วเหลือไม่จริงครับมีตกอยู่ตามป่าตาม นับเยอะแยะทั่วไปเป็นนะครับหลายๆร้อยปี คือถลุงตะกั่วมาแล้วอ่ะก็เทเป็นเบ้าแบบเนี้ย อ่ะคุณก็ไปดูดิ สนิมแดง เหมือนท่ากระดานองค์เป็นล้านไหม เหมือน เนี่ยเหมือนเห็นปะ ข้างในมีอะไรนี่ นะลักษณะของไขขาวไขตะกั่วสนิมแดงที่ขึ้น นี่ก็สามารถใช้ดูพระกุเหมือนกันครับพอเวลาคุณมาดูองค์นี้ ส่องเข้าไปดิเหมือนกับตะกั่วนมเมื่อกี้นี่แหละเห็นไหม มีไขขาวมีสนิมแดงขึ้น นี่ ฉะนั้นแบบนี้แน่นอน คุณจะใช้ดูท่ากระดานองค์เป็นล้านก็ดูแบบนี้ เห็นไหมครับแล้วแต่ว่าโลหะนั้นน่ะมีอยู่ในพื้นที่ไหน ไม่ได้แตกต่างหรอกครับอุตรดิตถ์มีไม้กวาดเพราะอะไรเขามีต้นไม้กวาด ไม่ได้แตกต่างกับเมืองเพชรทำน้ำตาลตะโนดไม่ได้มีต้นตาล มันอารมณ์เดียวกันเลยไม่ต้องสนใจครับไม่ได้แตกต่างเลยครับว่าทำไมนะฮะจันทบุรีจึงมีทุเรียนถูกป่ะเพราะภาคกลางสมัยก่อนไม่มีต้นทุเรียนไง มันอารมณ์เดียวกันง่ายๆวัสดุตรงนั้นมีอยู่ที่ไหนที่นั่นก็ผลิต นะของจากวัสดุแบบนั้นขึ้นมาก็แค่นั้นเอง นะฉะนั้นแล้วพระเครื่องเนี่ยถ้าคุณไม่ใช้ประวัติศาสตร์จริงๆแบบนี้ศึกษา คุณไม่มีทางจะหาความจริงเจอ แต่ถ้าคุณใช้ประวัติศาสตร์ที่เป็นความจริงในการศึกษา นี่แหละครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้วงการพระเครื่องเนี่ยเป็นมาตรฐานสากล เหมือนที่คุณแต่งนิทานหลอกขายพระ
ตะกั่วทำชา
ตะกั่วถ้ำชาถ้ำชาอยู่จังหวัดอะไร
ไม่รู้เลยเขาพูดกันนะ
หากันแทบตาย ถ้ำชาบางคนก็บอกถ้ำชาเป็นถ้ำที่เกิดสงครามโลกทหารญี่ปุ่นไปยิง เอ็ม สิบหก แล้วเข้าไปในถ้ำไม่ได้บ้าบอคอระฆังถ้ำชาคือกระป๋องชา กระป๋องใส่ชาสมัยก่อนนะครับ อ่ะโอเคพระกุผ่านไปพอยัง นะพอยังอ่ะฉะนั้นสไตล์การเล่นพระกุของผม ผมเล่นนะฮะ ตามศิลปะแต่ละชนชาติจบนะ เนี่ยอย่างเงี้ย หยิบมาโป๊ะเชะเป๊ะโชะ
เจ้าเลย
นะครับ โอ้โหไอ้นั้นวัดปราสาทเนื้อลังเม้งเม้งเป็นแมลงชนิดหนึ่งชอบทำรังตามต้นไม้เขาเอารังมาทำพระเรียกว่าเนื้อลังเม้ง
อืม
ใครใช้ประวัติศาสตร์นี้นะมาอยู่ใกล้ผมนะผมจะบอกว่า ตื่นได้แล้ว คือจริงๆอ่ะพระวัดปราสาทบุญญาวาสเนื้อลังเม้งอ่ะ มันเป็นคือพระเนี่ยมันเหลือเขาเอาไปเก็บไว้ในลังส้ม ลังที่ใส่ส้มมาขายกันอ่ะแล้วส้มอ่ะนะไอ้ลังเนี่ยมันชื่อลังยี่ห้อเม้ง ปัจจุบันเซียนพระบอกเนื้อลังเม้งกูจะบ้าตาย ไอ้ลังใส่พระเนี่ยมันเป็นลังส้มยี่ห้อเม้ง วัดปราสาทเนื้อลังเม้งนะครับเป็นเอาลังของตัวเม้งมาทำมีลักษณะเป็นสีเขียวไข่กา เนี่ยแต่กระจำกันมาแบบนี้ครับมันเหมือนคนเมาพูดคนโง่เชื่อผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงพอเวลาเรามาพูดเราก็ถูกด่าประมาณนี้ครับ นะเออเนี่ยเนื้อลังเม้งมั่งตะกั่วนมมั่งตะกั่วถ้ำชามั่งถ้ำชาอยู่จังหวัดอะไรไปหาหน่อย นะอาจารย์วุฒิก็เสริมผมสมันเลยเม้งเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งทำรังบนต้นไม้เอารังมาทำพระวัดปราสาทบ้าบอพระเหลือไม่มีที่เก็บไงก็เลยไปเอารังส้มมาเก็บพระ อ่าส้มรังมันยี่ห้อเม้งพอดีดีนะนะรังรังยี่ห้อไม่ใช่รังยี่ห้อวุฒิเนื้อรังวุฒิ
ลองเม้งต่อยนะเม้งต่อยเจ็บมากเลยนะ
นะครับ อ่ะวันนี้ก็ หอมปากหอมคอกันหรือยังหรือจะเอาอะไรต่ออ่ะอันนี้ อย่างนี้กี่ปี นะครับอันนี้กี่ปี อ่ะไอ้มีขอน้ำอุ่นให้พี่หน่อย
เดี๋ยวนะ เนื้อยังกว่าอันนี้อยู่
มันไม่ใช่ตาบอดคำช้าหรอกครับเราอะทึกทักเอานิทานมาเป็นเรื่องจริงแค่นั้นเองฮะ พระเครื่องอะมันอารมณ์เดียวกันเลย ถ้าคุณคิดว่าฝนตก เกิดจากเมขลาลามาสูรพระวิรุณคุณก็ต้องบูชา แต่ถ้าคุณรู้ว่าฝนตกเกิดจากการควบแน่นของไอน้ำขึ้นไปเป็นก้อนเมฆเจอความเย็นตกมาเป็นเม็ดฝนคุณก็จะคำนวณฤดูกาลที่ฟ้าฝนจะตก ได้ อ่ะโอเคแฟนเพจผมเก่ง ส่องดูเนื้อแบบนี้ปุ๊บย้อนมาส่องปั๊บนึกถึงอะไร ดิน ดินดินทางไหนดินภาคกลางตอนบน ดินภาคกลางตอนบนเลยแบบนี้ เห็นไหม ดินภาคกลางตอนบน
ชอบรังเม
อ่านะครับ ดินภาคกลางตอนบนเป็นดินทางไหนเนี่ยเอาตั้งแต่ว่าสุโขทัยขึ้นไป เห็นไหมครับ พอเป็นดินตั้งแต่สมัยสุโขทัยขึ้นไปจบจัดชัดเจน นะ อันนี้เป็นพระนุ่นสุโขทัย ขึ้นไปซึ่งเนื้อภาคกลางตอนล่างลงมาไม่ได้เป็นแบบนี้ มาถึงอยุธยาสุพรรณเนี่ยก็มีเปลือกหอยแล้ว เผาออกมาก็มีเนื้อขาวๆในพระแล้ว อ่าแต่ถ้าเป็นภาคกลางตอนบนขึ้นไปนู่นนะไม่มีจะมีแร่สี น้ำตาลน้ำตาลที่คุณเรียกว่าแร่ดอกมะขามเนี่ยอยู่ในองค์พระเนี่ย อ่ะใช่ นะครับก็ยุคภาคกลางตอนเนี้ยเราก็แยกได้เห็นไหม ร้อนไหมลูกเนี่ย
ร้อนร้อนมากเทแล้วเทแล้วมันจะอุ่นๆไง
อ่ะแล้วไม่ อ่ะนั่นแหละครับก็ภาคกลางตอนบนขึ้นไปถึงลำพูนก็ใกล้เคียง อ่ะ นี่ เดี๋ยวว่างๆเรามาจัดลำดับเนื้อดินกันนะอันนี้นะครับเนี่ยอ่ะไปเนี่ยไปทางเดียวกันนู่นน่ะ เนี่ยถ้าบอกเป็นศิลปะสุโขทัยสุโขทัยมีความเชื่อมโยงกับอาณาจักรอะไรเนี่ยนะมีความเชื่อมโยงกับอาณาจักรเชียงแสน ล้านนาล้านช้าง นั่นแหละครับ เห็นไหมเนื้อก็ใกล้เคียงกันคือภาคกลางตอนบนขึ้นไปเหนือ พอถัดลงมาถึงอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน ก็จะเป็นแบบนี้ละดินจะเป็นแบบนี้ละอยุธยาดินทรายดินทราย
เหมือนอิฐเหมือนอิฐกำแพงอะ
อ่าดินทรายนะถ้าลงมาอยุธยาเป็นดินทรายแล้ว เป็นดินปนทรายเห็นไหมเป็นชั้นๆแบบนี้ อ่าเป็นชั้นๆแบบนี้เป็นดินปนทรายนี่อยุธยา อ่าเนี่ยเนื้อเป็นชั้นๆแบบนี้อยุธยาถ้าลงมาจนถึงสุพรรณอ่ะ อ่าพอดีเมื่อวานมีคนปิดอันนี้ไปแล้วเขาไม่เอา ชื่ออะไรไม่รู้ นี่เห็นไหมพอมาถึงสุพรรณ คุณจะเรียกว่าแกบขาวหรืออะไรก็ได้แล้วแต่คุณ นะเนี่ยเห็นไหม จะมีเนื้อขาวๆอ่าบางคนก็เรียกแกบขาวอะไรก็ว่าไปพอลงมาเป็นสุพรรณ เนี่ย จะเริ่มมีเนี่ย ไอ้ขาวๆเนี่ย แกบไหมเหรอเอาแกบก็แกบ นะสำหรับผมคิดว่าในดินเนี่ย นะอ่ะเป็นไปได้อาจจะมีอะไรนะแกบข้าวอยู่ข้างในหรือมีเปลือกหอยอยู่ข้างใน เนี่ยผมเรียกว่าเห็นไหมก็จะเริ่มมีขาวๆ เนี่ยลงมาสุพรรณ เนี่ยครับก็คือลักษณะของดิน นะครับแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาค เปลือกหอยเผาแล้วจะขาวแบบปูนผมก็ว่าประมาณนั้นนะครับประมาณเปลือกหอยโข่งนะอะไรก็ว่าไปอ่ะพระคง อ่ะอันนี้เอาแบบ เนื้อดำไปเลย อ่ะนี่
หายากนะ
เอาแบบเอาแบบสุดติ่งกระดิ่งไหมก็บอกผมสัญญาว่าวันนี้ผมจะเอาพระในตำนานพระหลักๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้เชยชมกัน
พระคง พระคงดำนี่หาโคตรยากเลยแพงด้วย
อ่ะเนี่ยพระคงเนี่ยถ้าสีแบบนี้ก็ไม่เกินแสน อ่าแต่พอเป็นพระคงเขียวก็หลายแสนพระคงดำก็เป็นล้านนี่ก็เตรียมกันไป นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าสองถึงสองพันหกอายุราวสองร้อยสิบห้าปีใช่ไหมก็ตอนนี้ปีสองพันห้าร้อยกว่า ก็ ก็หักลบกบหนี้จากพศปัจจุบันไปก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นเท่าไหร่ ใช่ไหมอ่ะตะกัวก็จบแล้ว
อ๋อ no.
ฮะ โอ้ยพี่ชายสมอย่าถามคำนี้อย่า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  พระแท้ต้องเผาพระเก๊ไม่เผา
อืม
ผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลยเพราะอีกหน่อยมันจะมีพระเก๊ที่เผามาให้เรา การแยกพระเนื้อดินง่ายๆเก๊ไม่เผา แท้เผา
ตัวอย่างไหมตัวอย่างไหม ปูบุญมีตัวอย่าง
อ่าผมบอกเลยปูบุญน่ะเก๊ไม่เผา แท้เผาเพราะคนทำเก๊ ไม่รู้ว่าต้องเผาไง เอาแค่พิมพ์เป็นหลักพอ ฉะนั้นถ้าหยิบพระเนื้อดินมาเนี่ยไม่เผาเนี่ยผมรู้เลยว่าเก๊ ถ้าพระเก่าเผาหมด ทำไมต้องเผา แล้วทำไมหม้อคุณต้องเผาอะ พอเผาให้ดินมันสุกเนี่ยมันจะทนความชื้นได้ ฝนตกเปียกมันก็ไม่ละลาย โดนน้ำมันก็ไม่ละลาย
โอ้ยเก่ง
อ่านะครับแต่ถ้าไม่เผาเนี่ยนะครับโดนน้ำมันก็จะละลาย นั่นแหละครับเห็นไหมโอ่งโอ่งดินเนี่ยทำไมใส่น้ำได้เผาไง เออพอเผาแล้วเนี่ยดินมันสุกแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ละลายน้ำฉะนั้นพระแท้ต้องเผาหมดครับ นะผมให้ทริคง่ายๆการเล่นพระเนื้อดินสมัยอดีตนะถ้าไม่เผาเก๊ถ้าเผามีโอกาสแท้